สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อพันทิพย์อาจหาร อายุ หกสิบเอ็ด ปี สมัยสาวๆไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกค่ะ แต่พออายุขึ้นเลขสามเท่านั้นแหละ ปัญหาเริ่มมาเลยค่ะ คือฝ้าเริ่มขึ้นหน้า ผิวแห้ง ผิวลอก หน้าอกหย่อนคล้อย ยานเป็นถุงกาแฟเลย แต่ที่เป็นปัญหาหนักเลยก็คือวัยทอง มันไม่ใช่แค่ร้อนรูปวาบ หรือว่าหงุดหงิดง่าย ตอนเป็นหนักๆเลยก็คือบ้านหมุน เวียนหัวไปหมดจนไม่กล้าไปไหนมาไหนคนเดียวเลยค่ะ โชคดีที่ได้มาเจอผลิตภัณฑ์อาหารเสริม mind ตัวนี้ละค่ะ เห็นเขาโฆษณาในทีวี หลังจากที่ทานแล้วเนี่ย อาการก็ดีขึ้น ตอนเนี้ยป้ากล้าไปไหนมาไหนคนเดียวแล้วค่ะ เพราะอาการที่เคยเป็นมันก็ไม่เป็นอีกเลย ฝ้าที่หน้าป้าก็จางลง ผิวป้าก็ดีขึ้น เหมือนเลือดลมมันเดินดีค่ะ ป้าคิดว่าสุขภาพมันดีมาจากภายใน เลยเห็นผลมาถึงภายนอกนี่แหละ แนะนำเลยค่ะ ป้าเป็นมาหลายปีแล้วก็ยังหายได้เลย ขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมายค่ะ